ครับ มาดูนะครับ รถเสี่ยแฟม
ดีไม่ว่าดี
เมื่อกี้ถ้าขับมานี่ก็ได้อยู่
โอ้ แกให้ผม
นี่นะครับ ฝั่งโน้นเป็นคลองนะครับ เลย เลย โอ้ โอ้ ไม่ได้หรอก ต้องดึงถอยหลัง
ฮะ
บะเตียนถอยกรอย
บะเตียนถอยกรอย ดึงถอยหลังมันต้องมีคันหนึ่งดึงไว้ตรงนี้ ไม่ให้มันสไลด์ลง แต่ต้องเที่ยวตรง
យករដាំចេញ យករដាំទាញនេះនងក្រោយ
នេះត្រូវបានរដាំអូ ត្រូវរួចហើយ រដាំស្អី
นี่นะครับ ฝนตกครับเมื่อคืน
ไม่ไหว
ไม่ไหวหรอก เออเนาะ เจ๊บอลไทย นี่ครับ เที่ยวแรกครับ รถเสี่ยแฟมตกคลองนะครับ อัตุ มาเจอช็อตเด็ดพอดีนะครับ บะเตียนถอยกรอย
บ้านเลยเปียกเริ่มเลย
តែកាច់พวงมาลัยឲ្យត្រង់វិញទៅ ទាញលើ តោះយើង <laughs> เปื้อนเลย รถกี้เนาะ วันนี้มาเอารถนะครับ เอารถเทรลเลอร์กลับบ้าน มาเจอทีมงานเสี่ยอั๋นครับ ตกคลอง ฝนตกเมื่อคืนมันลื่นนะครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ขึ้นแบบง่ายๆ นะครับ โอ้โห เมื่อกี้ลืมถ่ายครับ ขึ้นแบบง่ายๆ ครับ เรียกโต๊ะเลย ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามผมด้วยนะครับ ผมทำเรื่อยๆ ครับ ผมไม่ได้ทำบ่อย ชูลูกอีสานนะครับ สวัสดีครับ